สิ่งที่คุณเนี่ยต้องหวงแหนไว้ให้มากที่สุดนะอย่าให้ใครมาขโมยไปจากคุณได้ นั่นคือความสงบใจไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นเป็นความท้าทายใดๆก็ตามเราเนี่ยอาจจะถูกดึงไปบ้างนะคะให้ไปมีอารมณ์ให้ไปมีความรู้สึกอยากจะบอกทุกคนว่าแน่นอนสถานการณ์นี่มันเกิดขึ้นเราเปลี่ยนมันไม่ได้แต่สิ่งที่เราควบคุมได้คือความรู้สึกของเราข้างในแล้วทำยังไงอะถ้าเกิดว่าสถานการณ์ที่คุณได้เนี่ยมันอาจจะเป็นตัวที่เร่งอารมณ์ให้คุณรู้สึกร้อนใจโกรธแค้นดึงตัวเองขึ้นมาซะนะคะนั่นคือหน้าที่ที่เรามีกับตัวเอง โอเค รีบทำก่อนทำให้ข้างในเราเนี่ยเป็นความรู้สึกมั่นคงถ้าคุณอยากช่วยผู้อื่นเติมจิตเติมใจให้เต็มอย่าให้ใจเราเนี่ยไปตกอยู่ฝั่งลบนานเกินไปรักษาระดับ vibration ที่สูงอยู่เสมอเต็มไปด้วยความรักเต็มไปด้วยพลังไม่งั้นเราจะไปข้างหน้าไม่ได้และก็จะให้ผู้อื่นไม่ได้เพราะเราไม่มีในชีวิตเนี่ยมันมีเรื่องท้าทายตลอดเวลาแต่ มันก็เป็นแค่มีพายุมาคนที่จะไม่มีอะไรทำได้คือคนที่นิ่งที่สุดนิ่งแต่ไม่ได้แปลว่าเช่นบางคนมือที่สามมาหาเรื่องครูก็ไม่ได้บอกว่าคุณเนี่ยจะปล่อยให้เขาย่ำยี การเป็นคนดีไม่ได้แปลว่าต้องเป็นพรมเช็ดเท้าให้ใครเข้าใจไหม เออแต่คุณเนี่ยต้องรักษาความนิ่งในใจให้ได้เสมอพอนิ่งแล้วเนี่ยมันจะคิดเที่ยงความนิ่งความสงบเนี่ยมันจะจูนกับการแก้ปัญหาหรือคำพูดการกระทำที่มันเที่ยงตรง ไม่ว่าสถานการณ์แต่ละคนจะเป็นอย่างไรนะคะอย่าลืมเห็นความสงบใจของเราก่อนอันดับแรกอย่าให้ใครมาทำให้คุณเนี่ยต้องตกไปอยู่ในระดับเดียวกับเขาโอเครักษาใจให้เราสูงอยู่เสมอเนาะอืม